ไรนเดอร์สผมชอบไหมผมชอบนะ ตอนอยู่มิลานนี่เก่งมากเหมือนกัน แต่ไรนเดอร์สเขาไม่ได้เล่นตำแหน่งนี้เป๊ะ ด้วยระบบที่แมนซิตี้เล่นของเป๊ปเนี่ยกับระบบที่มิลานเล่นตอนเขาอยู่มิลานเนี่ยมันคนละระบบกันใช่ แล้วมันก็คนละสไตล์ด้วยนะครับไรนเดอร์สจะเป็นกองกลางตัวรุกที่ไม่ได้เหมือนเดอบรอยน์ถามว่าจ่ายบอลได้ไหมจ่ายบอลได้แต่เดอบรอยน์เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์เต็มๆที่คอยจ่ายบอลขึ้นมา ถึงแม้ไรนเดอร์สตอนเล่นอยู่เอซีมิลานบางเกมก็ยืนเป็น ซี เอ็ม บางเกมก็ยืนเป็นทางขวานิดนึงบางเกมก็ยืนเป็น CAM แต่จังหวะที่เขาเล่นน่ะต่อให้เขายืนเป็น ซี เอ็ม เขาก็จะเล่นเป็นคล้ายๆกองกลางตัวรุก Advanced Playmaker แต่ เดอบรอยน์อ่ะจะเป็น ซี เอ็ม จะเป็นกองกลางที่อยู่ตรงเซนเตอร์มิดฟิลด์แล้วจ่ายบอลได้ดี จ่ายบอลระยะกลางเท่มาก vision ของเดอบรอยน์ดีถามว่าไรนเดอร์สดีไหมดีเหมือนกัน แต่แค่มันยังไม่ได้เข้ากับระบบเต็มที่เรื่องการจ่ายบอลบางทีมีจ่ายพลาดบางทีเสียบอลง่ายเกินไปนิดนึงด้วยความเก๋าแหละผมว่าฝีมือฝีเท้าเขาอะดีมากๆนะแล้วผมเชื่อเลยว่าวันหนึ่งเขาก็จะดีไปกว่านี้อีกนะครับตอนนี้ผมว่าเขามาเขาก็ดีแล้วนะครับแค่ผมว่าอย่าเพิ่งเอาเขาไป compare กับเดอบรอยน์เพราะว่ามัน compare ไม่ได้เดอบรอยน์มันผ่านอะไรมาเยอะด้วยใช่ไหมด้วยชีวิตของเขาด้วยการเล่นของเขาเขามีความเป็น fighter ที่เขาต้องสู้เพื่อตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามาอยู่แมนซิตี้เนี่ยเขามาอยู่ในยุคที่เขาได้มีเวลาโชว์ให้แฟนบอลเห็นเยอะขึ้นนะครับส่วนไรนเดอร์เพิ่งมาเข้าใจได้อย่าเพิ่งไปว่าอะไรกันมากผมว่าอย่าไปเปรียบเทียบกันผมว่าในอนาคตจะดีกว่านี้แต่ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเพราะว่าผมอยากให้รู้ว่าไรนเดอร์สกับเดอบรอยน์ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะครับซึ่งหลายๆคนชอบไปมองว่าซื้อเป็นตัวตายตัวแทนกันเลยเล่นเหมือนกันเป๊ะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นศักยภาพของไรนเดอร์สเต็มที่เรามาขอบคุณสปอนเซอร์เราต่อนะครับ BetagenPro นะครับนมเปรี้ยวที่เติมโปรตีนสูงถึง สิบห้า กรัมนะครับโปรไบโอติกแบบมีชีวิตนะครับเยอะที่สุดในตลาดนะครับของโปรตีนตอนนี้เลยนะครับเพราะมีถึง สามหมื่น ล้านตัวนะท่านผู้ชมไม่มีแลคโตสด้วยนะครับแล้วก็ low fat ด้วยนะไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มนะครับอิ่มครบจบนะครับในขวดเดียว กินง่ายมากรสชาติอร่อยมากท่านผู้ชม การกินโปรตีนเนี่ยท่านผู้ชมจะกินตอนเช้าเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเนี่ยอิ่มนะครับอิ่มนานมากนะครับตอนเที่ยงก็ช่วยทำให้อยู่ท้องนะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็ช่วยซ่อมแซมนะกินก่อนนอนก็ได้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะเขามี สองรสนะครับรส original นะครับแล้วก็อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับแต่ผมชอบรส original มากนะครับใครเคยทานแล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้นนะครับ